สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin ทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีรีส์การแนะนำมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการผสมธาตุนะ ผมจะมาบอกว่าการผสมธาตุเนี่ยทำงานยังไง มีธาตุอะไรที่ผสมกันได้บ้าง แล้วก็การผสมธาตุแบบไหนเนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะครับ โอเค งั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในเกมเนี่ยก็จะมีธาตุประมาณ เจ็ดธาตุนะ ก็คือไฟ น้ำ น้ำแข็ง ไฟฟ้า หิน ลม แล้วก็ไม้นะ ซึ่งธาตุทั้ง เจ็ดธาตุเนี่ยก็จะผสมกันกลายเป็นปฏิกิริยาธาตุต่างๆนะ โดยหลักการผสมก็คือเอาธาตุ trigger เนี่ยมาผสมกับธาตุ base ทีนี้ธาตุ base กับธาตุ trigger คืออะไร ธาตุ base เนี่ยก็คือธาตุที่อยู่บนตัว monster อยู่แล้วนะ ส่วนธาตุ trigger เนี่ยก็จะเป็นธาตุที่เราเอาไปแปะทีหลังธาตุ base หรือพูดง่ายๆก็คือธาตุ base เนี่ยคือธาตุที่เราเอาไปแปะก่อน ส่วนธาตุ trigger เนี่ยคือธาตุที่เราเอาไปแปะทีหลังกับธาตุ base นั่นเอง ในบางปฏิกิริยาธาตุเนี่ยลำดับของธาตุ base กับธาตุ trigger เนี่ยก็ยังมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาธาตุที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะ โอเค งั้นไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ปฏิกิริยาธาตุแรกของเกมเลยดีกว่า ปฏิกิริยาธาตุแรกก็คือ Vaporize หรือระเหย ทุกคนก็คงรู้จักคำว่าระเหยกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือการที่น้ำเนี่ยกลายเป็นอากาศไป ซึ่งการระเหยในเกมเนี่ยก็คือการเอาน้ำไปโดนไฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นธาตุ base ของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำ แล้วก็ธาตุ trigger ของเราเนี่ยก็จะเป็นไฟ พูดง่ายๆก็คือเราแปะน้ำไปที่ monster ก่อน จากนั้นค่อยแปะไฟเข้าไปนั่นเอง ผลที่ได้จากการ Vaporize นะครับ คือจะทำให้ damage ไฟเนี่ยคูณ หนึ่งจุดห้า เท่า อย่างที่เห็นในจอนะครับ คือฝั่งซ้ายเนี่ยบนหัว monster ไม่มีธาตุใดอยู่นะ เวลาแปะไฟไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำ damage หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่านะ แต่ถ้าบนหัวมอนมีธาตุน้ำอยู่เนี่ย ก็จะทำ damage ไฟ สองหมื่นหกพัน กว่าเลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น damage อาจจะไม่ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเป๊ะๆนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับค่าป้องกันและต้านทานธาตุของตัวละครที่โดน damage ด้วย แบบนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าแปะไฟก่อนแล้วค่อยแปะน้ำล่ะ มันจะเป็นยังไง ผลที่ได้ก็คือปฏิกิริยาธาตุจะเป็น reverse vaporize นะครับ ตามชื่อเลยครับ เพราะเราแปะไฟก่อนแล้วค่อยแปะน้ำมันเลย reverse ทั้งนี้ทั้งนั้นการคิด damage ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โดย damage ที่แปะไปทีหลังหรือว่า damage น้ำเนี่ยจะคูณ สอง เท่าแทนที่จะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า อย่างในคลิปด้านซ้ายมือคือการที่เราไม่ได้แปะธาตุอะไรไปก่อนเลยนะ จากนั้นทำ damage น้ำกับด้านขวามือที่แปะธาตุไฟไปก่อนค่อยทำ damage น้ำนะครับ อยากให้สังเกตตัวเลข เจ็ดพันแปดร้อย กับ หมื่นเจ็ดพัน นะ ก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างพอสมควรเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นปฏิกิริยา Melt ตามชื่อเลยครับ Melt คือการละลาย การที่น้ำแข็งจะละลายได้เนี่ยต้องใช้ไฟ เพราะฉะนั้นธาตุ base ของเราก็คือน้ำแข็ง ส่วนธาตุ trigger ของเราเนี่ยคือไฟ หรือพูดง่ายก็คือแปะน้ำแข็งไปก่อน จากนั้นค่อยแปะไฟครับ damage ที่ได้ก็จะคิดเหมือนการ reverse vaporize นะ ก็คือการที่ damage ไฟเนี่ยเพิ่มเป็น สอง เท่า จะเห็นว่าด้านซ้ายนะ ตอนที่มอนยังไม่มีน้ำแข็งแปะบนหัว พอ Bennett ulti จะได้ประมาณ หมื่นสี่พัน แต่พอมอนมีน้ำแข็งแปะบนหัวทางด้านขวาเนี่ย ก็จะได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะ เลขมันก็จะไม่ได้ สอง เท่าเป๊ะๆนะ มันอาจจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ ฟังแบบนี้เนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว Reverse Melt มีไหม คำตอบก็คือมีครับ damage ที่ได้เนี่ยก็จะคิดเหมือนการ Vaporize ธรรมดานะ ก็คือ damage น้ำแข็งเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าแทนที่จะเป็นคูณ สอง จากตัวอย่างทางด้านซ้ายที่อายากะใช้ skill E กับศัตรูที่ไม่มีไฟอยู่บนหัว จะเห็นว่า damage จะประมาณ สองหมื่นห้าพัน กับทางด้านขวาที่ศัตรูมีไฟอยู่บนหัวอยู่แล้วเนี่ย damage จะขึ้นมาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะ ก่อนที่จะไปปฏิกิริยาธาตุอื่นๆนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าลำดับการแปะ trigger หรือว่าการแปะธาตุ base เนี่ยก็จะไม่มีความสำคัญแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแปะธาตุใดก็ได้ไปก่อน แล้วก็แปะธาตุใดก็ได้ไปทีหลังก็ได้ครับ โอเค เรามาต่อกันดีกว่า ปฏิกิริยาถัดไปนะครับคือ Superconduct ปฏิกิริยานี้จะเกิดจากการเอาไฟฟ้าเนี่ยไปแปะกับน้ำแข็ง หรือว่าเอาน้ำแข็งเนี่ยไปแปะกับไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดต้านทานกายภาพของ monster นะ ดูจากการที่ผมเอาจงลี่ไปตีตอนเตะ damage หอกนะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าตอนที่ยังไม่มี Superconduct แต่พอผมเอาเป็น Superconduct ไปแปะแล้วเนี่ย damage จะขึ้นมาประมาณ สามร้อย กว่านะครับในการปั่นหอกแต่ละที ปฏิกิริยาต่อไปเป็นปฏิกิริยา Overload นะ เกิดจากไฟบวกกับไฟฟ้า ซึ่งการ Overload เนี่ยมันก็จะทำ damage ไฟเป็น damage เอ โอ อี หรือว่า damage วงกว้าง จะเห็นว่ามันแปะธาตุไหนก่อนก็ได้นะ จะเป็นไฟหรือว่าไฟฟ้าก็ได้ ขอแค่แปะสองธาตุครบก็พอ ไอตัว damage ไฟที่เป็น เอ โอ อี ที่ Overload ทำนี้เนี่ย จะไม่ทำการแปะธาตุไฟนะ หรือพูดง่ายๆก็คือมันจะไม่สามารถทำปฏิกิริยาธาตุอื่นต่อได้นั่นเอง ปฏิกิริยาธาตุ Overload เนี่ยก็สามารถใช้ขุดแร่ด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันหรอก เขาก็ใช้ตัวหินหรือว่าตัวดาบใหญ่เนี่ยขุดแร่กัน ต่อมาเป็นปฏิกิริยา Frozen นะ หรือว่าแช่แข็ง ก็คือมันจะทำให้มอนเล็กเนี่ยหยุดนิ่ง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่มีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้มอนเนี่ยอยู่นิ่งๆนะ แล้วเราก็สามารถตีมอนฟรีๆได้เลย ซึ่งเกิดจากน้ำบวกกับน้ำแข็งนะ จะแปะอะไรก่อนก็ได้เลย แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามอนที่ถูกแช่แข็งเนี่ยจะถือว่ามันติดน้ำแข็งอยู่ ซึ่งถ้าหากเราแปะธาตุอื่นเข้าไปร่วมด้วยเนี่ย ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะหายไป มอนก็จะหาย freeze ทันที อีกอย่างก็คือมอนที่ถูกแช่แข็ง ถ้าโดนดาบใหญ่ตีเข้าเนี่ย น้ำแข็งมันก็จะแตกนะ หรือว่าโดนธาตุหินตีเข้าเนี่ย มันก็จะแตกเหมือนกันนะ ซึ่งเราเรียกการโดนดาบใหญ่หรือว่าโดนธาตุหินตีเนี่ยว่า Shatter มันก็จะเพิ่ม damage ของตัวที่ตีนิดหน่อยนั่นเอง ปฏิกิริยาต่อไปก็คือ Electro Charge นะครับ ซึ่งเกิดจากน้ำบวกกับไฟฟ้า ปฏิกิริยานี้จะทำ damage ไฟฟ้าต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งนะ ซึ่งปฏิกิริยานี้เนี่ยจะสามารถชะงักมอนตัวเล็กๆได้ด้วยนะ แน่นอนว่าตัวเราเองก็มีสิทธิ์โดนแล้วก็โดนชะงักได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยต้องระวังระวังหน่อยนะ ปฏิกิริยาที่เหลือเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้แล้วนะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมขออธิบายการมีส่วนเกี่ยวข้องของธาตุลมแล้วก็ธาตุหินก่อนละกัน ธาตุลมเนี่ยสามารถทำการกระจายธาตุสี่ธาตุก็คือธาตุไฟ น้ำ น้ำแข็ง แล้วก็ไฟฟ้า ซึ่งการกระจายธาตุจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมอนเนี่ยติดธาตุใดธาตุหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งนะ และเราเนี่ยเอาธาตุลมเนี่ยไปทำการปาใส่เจ้ามอนตัวนั้น มันจะทำการกระจายธาตุที่มันติดมอนตัวนั้นอะไปให้มอนตัวอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อย่างในคลิปที่ผมใช้โคโคมิแปะน้ำไปที่สลามหินตัวหนึ่งนะ จากนั้นใช้คาซึฮะเนี่ยกด skill E ทำให้ลมเนี่ยมันกระจายธาตุไปที่สลามหินตัวอื่นๆด้วย หรือว่าจะเป็นตอนที่ผมเอายาเอะแปะไฟฟ้าไปที่สลามหินอีกตัว เสร็จแล้วก็ใช้คาสึฮะกด E ให้ไฟฟ้าเนี่ยกระจายไปที่สลามหินตัวอื่นนะครับ จากคลิปทุกคนจะเห็นว่าตอนที่ผมกระจายธาตุเนี่ยมันมีเลข damage ธาตุนั้นๆขึ้นด้วยไอ้เลข damage พวกนี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นตาม Elemental Mastery ของตัวที่ทำการกระจายธาตุนะ อย่างในกรณีนี้ที่คาซึฮะทำการกระจายธาตุมันก็จะแรงตามค่า Elemental Mastery ของคาซึฮะนั่นเอง ต่อไปเป็นความสามารถของธาตุหินนะ เมื่อธาตุหินเนี่ยไปชนกับธาตุไฟ น้ำ น้ำแข็ง หรือว่าไฟฟ้า ก็จะเกิดปฏิกิริยา Crystalize หรือว่าตกผลึกออกมา ซึ่งมันก็จะตกผลึกจริงๆนะ เป็นผลึกสีตามธาตุต่างๆ และเมื่อเราเก็บผลึกนั้นเนี่ย เราจะได้โล่ธาตุต่างๆออกมานะ โดยโล่ที่ได้มาจากวิธีการตกผลึกเนี่ยจะสามารถกัน damage ธาตุได้ทุกธาตุเลยนะ แต่ว่าจะสามารถกัน damage ธาตุที่ตรงธาตุกับโล่ได้มากกว่าธาตุอื่นๆ อย่างกรณีนี้ผมเอาโคโคมิแปะน้ำ จากนั้นเอาจงลี่เนี่ยกดกลางโล่นะ มันก็จะได้โล่น้ำกลับมา เพราะว่าเราเก็บผลึก Crystalize ที่มันตกผลึกจากน้ำนั่นเอง หรือว่าจะเป็นการที่เอายาเอะแปะไฟฟ้า แล้วเอาจงลี่กด skill E มันก็จะตกผลึกออกมาเป็นผลึกสีม่วงๆนะ พอเราเดินไปเก็บเราก็จะได้โล่สีม่วงหรือว่าโล่ไฟฟ้านั่นเอง ส่วนเรื่องความหนาของโล่นั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับค่า Elemental Mastery ของตัวที่สามารถทำ Crystalize ได้ อย่างในกรณีนี้ความหนาของโล่ที่ตกผลึกออกมาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับค่า Elemental Mastery ของจงลี่นะ โอเค เรากลับเข้ามาสู่การผสมธาตุกันดีกว่า โดยการผสมธาตุที่เกี่ยวกับธาตุไม้พวกนี้เนี่ย มันจะเป็นไปตาม Scaling Elemental Mastery กับ level ตัวละครนะ ก็คือยิ่ง level ตัวละครมาก แล้วก็ Elemental Mastery มากเนี่ย จะทำให้ damage ที่ได้เนี่ยรุนแรงมากขึ้น การผสมธาตุถัดไปนะครับ คือการผสมธาตุไม้กับธาตุไฟ ซึ่งจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่า Burning เป็นการทำ damage ไฟอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยปฏิกิริยาเนี้ยก็จะสามารถทำให้ไฟจากตัวที่ติด Burning เนี่ยไปติดตัวอื่นที่อยู่ในระยะใกล้เคียงกันได้ด้วยนะ ต่อมาเป็นปฏิกิริยา Bloom ซึ่งเกิดจากการที่นำธาตุไม้มาผสมกับธาตุน้ำนะ เมื่อผสมธาตุไม้กับธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นผลสีเขียวๆ ซึ่งเป็นผล Bloom โดยตัวผลเนี่ยเมื่อผ่านไป หก วิหลังจากผลเกิดอ่ะมันก็จะระเบิดออกมาเป็น damage ธาตุไม้ ซึ่ง Bloom เนี่ยก็จะสามารถทำปฏิกิริยาธาตุต่อได้อีก สอง ปฏิกิริยาธาตุเลยนะ ซึ่งก็คือ Burgeon กับ Hyperbloom ซึ่งปฏิกิริยา สอง อันเนี้ยก็จะไปเร่งการระเบิดของ Bloom นะ เรามาดูทีละอันกันดีกว่า Burgeon นะคือการแปะไฟไว้ที่ Bloom มันก็จะทำให้ Bloom เนี่ยระเบิดทันทีเลย ซึ่งรัศมีของการระเบิดเนี่ยก็จะประมาณ ห้า เมตรนะ ดูจากการที่ผมสร้าง Bloom ด้วยนาฮิดะกับซิงชิวเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเบนเน็ตเนี่ยกด skill Q แปะไฟเพิ่ม Bloom ที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะระเบิดทันทีนะ ต่อมาเป็นปฏิกิริยา Hyperbloom ที่เกิดจากการเอาไฟฟ้าเนี่ยไปแปะใส่ Bloom นะ ซึ่งเมื่อแปะแล้วก็จะทำให้ผล Bloom กลายเป็น Homing Missile พุ่งเข้าหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ damage รัศมีการระเบิดก็จะลดลงมาเป็น หนึ่ง เมตร ดูจากตัวอย่างนี้ที่ผมสร้าง Bloom ด้วยนาฮิดะกับโคโคมินะ เสร็จแล้วก็เอายาเอะเนี่ยแปะไฟฟ้าเข้าไป ตัว Bloom เนี่ยก็จะกลายเป็น missile แล้วก็ไปหาตัวที่ใกล้ที่สุด โอเค มาถึงปฏิกิริยาชุดสุดท้ายละ ก็คือปฏิกิริยา Quicken ซึ่งเกิดจากการแปะธาตุไม้ร่วมกับธาตุไฟฟ้านะ ปฏิกิริยานี้เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่ไม่มี damage ใดๆเลย เพียงแต่ศัตรูจะติด Quicken Aura ซึ่ง Aura Quicken เนี่ยก็จะสามารถนำไปทำปฏิกิริยาต่อได้อีกถึง สี่ ปฏิกิริยาเลยนะ ก็จะแบ่งได้อีกเป็น สอง ปฏิกิริยาที่เรารู้กันอยู่แล้ว กับอีก สอง ปฏิกิริยาใหม่ สอง ปฏิกิริยาที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยก็คือ Bloom แล้วก็ Burning เมื่อเราไปแปะธาตุน้ำให้กับศัตรูที่ติด Quicken อยู่เนี่ยสถานะ Quicken ก็จะหายไป แล้วก็จะเกิดปฏิกิริยา Bloom ขึ้นมาแทน และเมื่อเราแปะธาตุไฟเข้าไปที่ตัวที่ติดสถานะ Quicken อยู่ ก็จะเกิดปฏิกิริยา Burning และ buff Quicken ก็จะหายไป อีก สอง ปฏิกิริยาใหม่ก็คือ Spread และ Aggravate Spread เนี่ยเกิดจากการที่ศัตรูที่ติด Quicken Aura เนี่ยได้รับ damage ธาตุไม้ ซึ่งก็จะทำให้ damage ธาตุไม้เนี่ยแรงขึ้น แถม Quicken Aura เนี่ยก็จะไม่หายไปนะ ส่วนปฏิกิริยา Aggravate ก็คล้ายๆกันครับ แค่คุณแปะไฟฟ้ากับศัตรูที่ติด Quicken ก็จะทำให้ damage ไฟฟ้าเนี่ยแรงขึ้น และ Quicken Aura ก็จะยังไม่หายไปอีกด้วย ส่วนเรื่องตัวคูณเนี่ย Spread จะมากกว่าตัว Aggravate หน่อยนึง ถึงผมจะบอกว่าปฏิกิริยา Spread กับ Aggravate เนี่ยจะไม่ทำให้ Quicken Aura หายไป แต่อย่าเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดปฏิกิริยา Spread หรือ Aggravate เนี่ย Quicken Aura จะอยู่นานขึ้นนะ มันแค่ไม่หายไปเฉยๆ ถ้าหมดเวลาของมันมันก็จะหายไป ก็ต้องสร้าง Quicken Aura ใหม่โดยการแปะไม้กับไฟฟ้าใหม่เหมือนเดิม โอเคทุกคนอยากจะบอกว่าทุกคนเก่งมากที่ดูมาถึงตรงนี้ ผมก็คิดว่าทุกคนก็คงเข้าใจการผสมธาตุเบื้องต้นได้มากขึ้นแล้วแหละ อาจจะไม่ได้เข้าใจว่า damage มันคำนวณยังไง แต่อาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยการผสมธาตุแบบไหนเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง และการผสมธาตุต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ จากนี้ทุกคนก็คงงงน้อยลงแล้วนะว่าแบบว่าไอ้ปฏิกิริยาธาตุที่เขาเรียกกันเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ